ไปออกกำลังกายฝนตกเลยกลับมาสวัสดีครับพี่แป้งคุณแป้งน้องแป้งไม่รู้เหมือนกัน ใช่ครับวันนี้จับ สองจิ๋วอาบน้ำครับตัวหอม น้องดิ้นไหม ไม่ดิ้นเนาะดิ้นน้อยครับ My love, there's only you in my life, the only things that's right. My first love, you every breath that I take, you every step I make, and I want to share all my love with you. No one else will do. In your eyes, your eyes, your eyes, that tell me how much you care. จำไม่ได้ละ สีผมสวยมากขอบคุณครับ คิดถึงพี่ๆนะครับขอบคุณครับ วันนี้แต่งเป็นคุณยายหนูน้อยหมดแดงหมวดแดง หมวกแดงว่ะ สวัสดีครับฟู ฮาฟูมาจากไหนวะเนี่ย สวัสดีฮะทุกคน โอ้ ทิฟฟี่สวัสดีครับสวัสดีฮะ วันนี้มีโควต้าร้องกี่เพลง ไม่มีตามอารมณ์ตามใจล้วนๆหนูจะมีลูกแมวเหมียวไม่หนูแล้วครับตอนนี้ ต่อเต้ยสวัสดีครับอ้ายกระชาใช่ก่อ ครับผม สวัสดีวันอาทิตย์นะทุกคน ขอบคุณโอลี่สีพรึงนุนิวฮะ ขอหมอลำขอหมอลำเสย นี่น่ารักอ่ะฉีดยากันอีกแล้ว อืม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  โคหัวซะน่ารักเลยขอบคุณครับ บอกว่าอย่าขอหมอลำ ไม่ได้เลยทรงเสียง สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีวันอาทิตย์ครับ พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะ ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย กินข้าวยังครับข้าวเย็นยังไม่ได้กินครับคือวันนี้ผมออกไปทำธุระตอนเช้ามาใช่ไหมแล้วกว่าจะเสร็จก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะก็เที่ยงก็บ่ายแล้วครับกว่าจะได้กินก็บ่ายสองครับขาหมูกันก็จะ โอ้เอาเลย enjoy นะฮะ Please talking to the moon. I know you someone out there, someone far away. ลูกแมวเริ่มโตยังคะโตแล้วครับโตขึ้นเรื่อยๆครับเริ่มวิ่งจุดๆละ พี่ชาขอฟังภาพเก่าเดี๋ยวจัดให้ คุณไว้หวัดดีหวัดดีครับ สวัสดีตอนเย็นฮะ เดี๋ยวไว้ว่างๆแวะไปนะครับเปื่อยเดย์เปื่อยจริงวันนี้ผมเปื่อยมากเลย เมื่อคืนรอดูบอล ตอนตี 2ไง แล้วก็รู้สึกไม่สดชื่นเลยว่าผลออกมาเสมอ ว้า ฝนตกทั้งวันเลยแล้วเด็กๆวิ่งจูดจูดมีชื่อหรือยัง เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดอยู่เลยครับตอนแรกก็ตั้งชื่อไว้แล้วแหละแต่รู้สึกว่ายังเรียกไม่เข้าปากแล้วแบบไปติดปากเรียกตอนนี้เรียกวัวกระจิ๋วไปแล้ว แสดงว่าบ้านไม่ไกลจากร้านมากไม่ไกลมากครับสำหรับผมแบบ ละแวกนี้ก็ถือว่าใกล้แหละเนาะราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พวกนี้ครับ รู้สึกไม่ได้ไกลครับ จิ๋ววัวตลอดไป <laughs> เหรอ เล่นไงอ่ะจำไม่ได้เลย มันจะพังแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ยินเสียงนึกว่าผู้หญิง <laughs> ว่าดูมีทรงหล่ออยู่นะอันนี้แน่นอน คิดถึงเมื่อตอนที่ฉันตื่นนอน ต้องขยับออกเทปอะ ปุ่มมันจะพังอะ คิดถึงเมื่อตอนที่ฉันตื่นนอนและหันไปพบเธอทุกวัน อ้อมกอดที่เคยมีกันฉันคิดถึงวันนั้น คิดถึงเมื่อตอนที่ผ่านที่เดิมที่เธอกับฉันไปด้วยกันภาพเก่าย้อนคืนวันวานฉันคิดถึงเธอ ต่อให้คิดถึงเธอมากสักแค่ไหนอยากกอดเธอแค่ไหนไม่มีทางเหมือนเก่าแล้วใช่ไหมต้องลืมเธอใช่ไหม ลืมเธอมันยากเหลือเกินคงได้แค่ฝันว่าเธอยังอยู่ข้างฉัน คงทำได้แค่นั้น เพราะความจริงฉันเป็นได้แค่นั้นเป็นภาพในวันวาน ภาพเก่าที่สักวันเธอคงลืม <laughs> โอ้ย เงื้อเพลงนี้ มันยังไงมุกมิกมันยังไง ฟังเพลงนี้แล้วมันอยากจิบน้ำชาอีกแล้วเหรอ รู้สึกไม่พอดีเลย ต้องขยับใหม่ อกหักทิพย์ จำได้ว่าไปดูคอนแฟนโทเปียแล้วร้องไห้เลย เพราะเพลงซึ้ง หรือเพราะกระเป๋าตังค์หาย ปุ๊บเสียว่าอันนี้เสียอันนี้เสีย เสียดายตังค์เนี่ยแล้วมันจะไม่ให้มองโมมิวอย่างนั้นได้ยังไงอะ เพื่อนข้างๆเหยียบเท้าพาม เนี่ยแล้วมันจะให้ไปมองอย่างอื่นได้ยังไงอะ ว้าว มีเพลงนี้ด้วยเหรอเนี่ย ที่อยู่บนตักตัวอะไร มีเขมจิราต้องรอดในลิสต์ที่จะดูไหมฮะ มีกราฟ ใครพอให้บุพภาแบบนี้ ใช่เหรอ สุดจะมั่ว
คนเคยรักก็เพราะคนเคยรัก เลยอยากทักว่าสบายดีอยู่ไหม คนเคยห่วงอดเป็นห่วงไม่ไหว เป็นยังไงอยู่ดีไหมช่วยบอกที เธอที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกดี ฉันก็ดีใจพร้อมไปกับเธอ ต้องการได้ยินเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้น ความสุขของฉันคือการได้เห็นเธออยู่ตรงนั้นก็พอใจ เธอได้ห่างหายไป เคยเป็นยังไงก็อย่างนั้น พยายามทำใจให้ชินสักวันเธอคงจะลืมมัน แต่บางครั้งบางคราวก็เผลอคิดถึงเรื่องราวในวันนั้น จะเป็นไงไรดีไหมเธอฉันยังยินดีที่จะฟัง คนเคยรักก็เพราะคนเคยรัก เลยอยากทักว่าสบายดีอยู่ไหม คนเคยห่วงอดเป็นห่วงไม่ไหว ยังไงอยู่ดีไหมช่วยบอกที เธอที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกดี ฉันก็ดีใจพร้อมไปกับเธอ ต้องการได้ยินเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้น ความสุขของฉันคือการได้เห็นเธออยู่ตรงนั้นก็พอใจ แม้จะเสียใจ ที่เราไม่ได้เป็นดังฝัน ไม่เป็นไรไม่เคยเสียดายอย่างน้อยก็เคยได้รักกัน มีอะไรลำบากหัวใจ เพื่อนเธอคนหนึ่งก็คือฉัน จะเป็นไงไรดีไหมเธอ ฉันยังยินดีที่จะฟัง
ลองงี้เปล่าวะ
คนเคยรักก็เพราะคนเคยรัก เลยอยากทักว่าสบายดีอยู่ไหม คนเคยห่วงอดเป็นห่วงไม่ไหว เป็นอย่างไรอยู่ดีไหมช่วยบอกที เธอที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกดี ฉันก็ดีใจพร้อมไปกับเธอ ต้องการได้ยินเท่านั้นไม่มีอะไรมากกว่านั้น ความสุขของฉันคือการได้เห็นเธออยู่ตรงนั้นก็พอใจ ไม่แรป